สวัสดีค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพามาสับหน่อไม้เนาะนี่ก็หน่อไม้เนาะพี่น้องหน่อไม้หน่อไม้ เดี๋ยวขอยสิพามาสับ สับไอ้ สิบ่ค่อยเห็นข่อยดอกพี่น้องเห็นแต่หน่อไม้เนาะ อืม สิมาสับสับ นี่ละจ้ะ มันก็ถมไว้เนาะพี่น้องเนาะ ถมพันไว้ โอ้ยหลงทุบไปหมดอรรถอันนี้ข่อย โอ้ย ประมาณนี้ละจ้ะพี่น้อง เนี่ยประมาณนี้เห็นบ่ น้ำไม้ข่อย ปีนี้เป็นเป็นอัน หลายเติบอยู่พี่น้อง มันเถาน้ำเนาะ มัน ฝนหยุด ฝนหยุดละมันก็เลย ได้ประมาณนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝนหยุดตกละก็เลย เดี๋ยวกันเด้อข่อยมาตั้งตังกับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอา เอามาฟังนี่อีกเนาะพี่น้องเนาะ ฟังทั้งพี่ ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ ทั้งฟังพี่นะพี่น้องเนาะ นี่ ประมาณนี้ละจ้ะพี่น้อง บ่เห็นข่อยก็บ่เป็นหยังเนาะ ขอแต่ว่าเห็นหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิเอาไว้แนวดอกอันนี้ อันสิเอาตัวพี่ เพราะว่ามันต้องเอาออกน้ำแน่นะพี่น้องเพราะว่า ถ้าเอาไว้หลายมัน มันอังกัน เพราะว่าข่อย สิบ่เฮ็ดให้มันเปลี่ยนนะนะข้างล่างพี่น้อง นอนนี่ข่อยก็สิเอาไว้แนวนี่นอนนี่ เพราะว่า เราต้องเอาไว้น้ำเนาะพี่น้องเนาะถ้าเราบ่เอาไว้น้ำแล้วมัน สิอัน มันสิบ่มีนอแนวมันเด้ นอนุ่งนอแนวมันเด้จ้ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาทางผีอีกเนาะ ทางผีเจ้าว่ามันสิ ได้บ่ได้บ่หูมันสิมืดไปบ่หือพี่น้อง ฟังทางผี เออมันก็บ่ค่อยเห็น ชัดปานใดบ่มีผู้ใดจับกล้องให้ข่อยพี่น้อง อันบ่มีคนจับกล้องให้ มันก็สิ ได้ประมาณนี้เนาะนะจ๊ะเนาะ อันเพราะว่าเราตั้งกล้องเองอะนะ อันเจ้าของก็เฮ็ดบ่ทันได้เก่งแน่ จังซี่นะจ๊ะ มันก็เลยสิ บ่ค่อยเห็นสัตว์เนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เนี่ยต้นนี้ก็กำลังสิแตกออกนี่ อืม บ่มีแล้วล่ะจ้าบ้านนี้พี่น้อง หมดซ้ำนี่ล่ะ โอ้ยนี่นอหนึ่ง นอนี่สิเอาไว้แนวบ่ฮะ ข่อยมีแตะขุดไปหมดเอาโลด เฮ็ดอิหยังก็ได้ บ่ได้เอาไว้แนวไว้เนื้อเลยจักอย่างเลย ไว้อยู่ข้างบ่อัน บ่ได้ไว้หลาย อืม เบิ่งติล่ะ มันอ่อนๆพี่น้อง อันนี้ซับให้เห็นเห็นเลยนะพี่น้องเนาะ นอนั่งดินมันพี่น้องขาวจุนพูนเลย นอนั่งดินนั่ง ขาวจุนพูนเลยจ้ะ ประมาณนี้ล่ะ ใส่วิถีชีวิตธรรมชาติพี่น้อง อันหาอยู่หาอยากหากินธรรมชาติประมาณนี้ละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้ขอยสิพามาอัน ถ่าย อันนี้มันเนาะพี่น้องเนาะ อันจักหน่อยกะสิเศร้าล่ะอันนี้ก็เฮ็ดแบบ ถ่ายบ่ได้ตัดต่อเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า ข่อยบ่อยากตัดต่อเหอะ บ่แม่นว่าบ่อยากตัดต่อดอกเจ้าของตัดต่อบ่เป็น กะ ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นเนาะพี่น้องเนาะตามภาษาผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่น อยากเฮ็ด อัน YouTube เพราะว่าหยังล่ะ เจ้าของก็มีแบบว่า อยู่กับธรรมชาติอยู่แล้วอยู่บ้านนอกอยู่แล้วนะพี่น้องล่ะก็เลยอยากถ่ายให้เบิ่ง ว่าขนาดเฮามาอยู่เมืองนอกเฮาก็ยังได้มีของอยากของกินคือเมืองไทยจังซี่นะพี่น้องเนี่ย ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เฮาก็สิได้มีแบบ เฮาก็ปลูกกินเฮ็ดกินเอาเองเฮาจังซี่นะพี่น้องนี่ ข้อยก็ปลูก นี่ ยังวะ เอาไปขายยายเออสิเอาไปขายล่ะเพราะว่าหมู่สั่งไว้เนาะ สิเอาไปขายพี่น้องหมู่สั่งไว้ เพราะว่าเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นสิบ่ค่อยได้กินกันเด้ มันก็สิประมาณนี้ละเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละประมาณนี้โอ้ย ก็อยากโซ่ตะนอนี่ละพี่น้องนอนั่งดินมัน นี่นอนั่งดินมัน มันขุดยากนะจังหน่อยแล้วมันก็มันอยู่แคบนะพี่น้องมันอยู่แคบ นี่ละก็ประมาณนี้ละค่ะพี่น้องจังใดก็ขอบคุณได้หลายเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาเบิงอันเป็นกำลังใจให้เด้อเด้อค่ะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข่อยนำเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจข่อยได้ผู้ละไลค์ผู้ละแชร์ข่อยก็ดีใจดอกพี่น้องก็สิได้มาเฮ็ด YouTube ให้เบิ่งเนาะมีโน่นมีนี่ก็สิได้มา เบิ่งกันจังซี่นะจ้ะ มาดูนำกันว่า อันสาวอุบลเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่จังซี่นะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องโควิดก็อยู่บ้านอยู่หยังอยู่ซองเด้อค่ะ จะสุไปหันไปนี่เพิ่นบอกให้ใส่แมสก็ใส่ตามเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ เฮาว่าเฮาก็ต้องฟังคำที่เพิ่นบอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะอยู่ผีเพิ่นก็ล็อกดาวน์คือกันล่ะนั่นล่ะเท่านั้นล่ะพี่น้องบ่มีหยังดอกค่ะจังใดก็ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะบ๊ายบาย